ขอเชิญร่วมสร้างอุโบสถจัตุรมุขวัดเกาะเค็ดนอกตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ติดต่อได้โดยตรงที่พระครูประภากรกิจพิมลเจ้าอาวาสวัดเกาะเค็ดนอกโทรศัพท์ 092 269 9482 092 269 9482 หรือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาปราจีนบุรี เลขบัญชี 213 164 6593 213 164 6593 ชื่อบัญชีพระสุภชัยประภากโล และขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานอุโบสถจัตุรมุขหลังใหม่ พระพุทธชัยประภากร มงคลรังสีหน้าตัก 99 นิ้ว พร้อมพระโมคคัลลาพระสารีบุตร สูงพร้อมฐาน 2 เมตร เจ้าภาพเททอง 50,000 บาทรับพระประธานหน้าตัก 9 นิ้ว 1 องค์ พร้อมตั้งหน้ารถ 1 องค์ เจ้าภาพเททอง 15,000 บาทรับพระประธานหน้าตัก 5 นิ้ว 1 องค์พร้อมพระตั้งหน้ารถ 1 องค์ ติดต่อโดยตรงได้ที่พระครูประภากรกิจพิมลเจ้าอาวาสวัดเกาะเค็ดนอกโทรศัพท์ 092 269 9482 092 269 9482 หรือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาปราจีนบุรีเลขที่บัญชี 213 164 6593 เลขที่บัญชี 213 164 593 ชื่อบัญชี พระสุภชัยประภากโล กำหนดการเททองวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2560 เวลา 15:37 น.อย่าลืมไปร่วมงานเททองหล่อพระ ที่วัดเกาะเค็ดนอก ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีกันให้ได้นะครับ ขอเชิญร่วมสร้างอุโบสถจัตุรมุขวัดเกาะเค็ดนอกตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ติดต่อได้โดยตรงที่พระครูประภากรกิจพิมลเจ้าอาวาสวัดเกาะเค็ดนอกโทรศัพท์ 092 269 9482 092 269 9482 หรือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาปราจีนบุรี เลขบัญชี 213 164 6593 213 164 6593 ชื่อบัญชีพระสุภชัยประภากโล และขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระประธานอุโบสถจัตุรมุขหลังใหม่ พระพุทธชัยประภากร มงคลรังสีหน้าตัก 99 นิ้ว พร้อมพระโมคคัลลาพระสารีบุตร สูงพร้อมฐาน 2 เมตร เจ้าภาพเททอง 50,000 บาทรับพระประธานหน้าตัก 9 นิ้ว 1 องค์ พร้อมตั้งหน้ารถ 1 องค์ เจ้าภาพเททอง 15,000 บาทรับพระประธานหน้าตัก 5 นิ้ว 1 องค์พร้อมพระตั้งหน้ารถ 1 องค์ ติดต่อโดยตรงได้ที่พระครูประภากรกิจพิมลเจ้าอาวาสวัดเกาะเค็ดนอกโทรศัพท์ 092 269 9482 092 269 9482 หรือผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาปราจีนบุรีเลขที่บัญชี 213 164 6593 เลขที่บัญชี 213 164 593 ชื่อบัญชี พระสุภชัยประภากโล กำหนดการเททองวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2560 เวลา 15:37 น.อย่าลืมไปร่วมงานเททองหล่อพระ ที่วัดเกาะเค็ดนอก ตำบลไม้เค็ด อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีกันให้ได้นะครับ